จ้ะพี่น้องสิขุดกระปู ขุดไปขุดมาพี่น้องเอ้ย สิให้เบิ่ง กบไงจ้ะ โอ้ย พี่น้อง สิให้เบิ่งความอลังการ
โอ้ย
โอ้ ย ใหญ่อีหลีจ้ะ ปา
โอ้ย
ด
เอาแทกกับมือเบิ่ง
พี่น้องเอ้ยสำฟ้ามือมันได้จ้ะคุณ
โอ้ย
คักคักอีหลีจ้ะกบตัวนี้ ตัวนี้เป็นกบง่ายเนาะจ้ะบ่แม่นกบในหู สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ของชีวิตเห็ดเนาะจ้าเนาะ หลังจากคืนเขาเมื่อวานจ้ะมันนี้ก็พาพี่พาน้องมาลงทงลงทาคือเก่าจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างหนักเลยนะพี่น้อง มาจ้าจะพาพี่น้องมาสิขุดกระปูจ้ะมันนี้ มารอลุ้นนำกันว่าสิหลายบ่เนาะจ้ะฝนตกถือเพิ่นมันขึ้นมาขวดหูหลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกมือสองมือก็สิพาขึ้นผู้อีกคือเก่าละจ้ะรอติดตามชีวิตเฮ็ดเบิ่งในเด้อจ้าเด้อ ไปจ้าไปลุ้นกับปูน้ำกันจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องนี่หูแรกแหกไม้ของเฮามันนี่จ้ะหลังจากฝนตกมีน้ำพร้อมจ้ะนี่ หอมงาม ลองเบิ่งจ้ะเพิ่นสิลงเลิกบ่ โอ้ยพี่น้องสิได้บ่เนาะ มีน้ำจ้ะ โอ้ยถึงแล้วพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้ว จ้า ฝนตกหนักแห้งจ้ะนี่ ขาเสียขางหนึ่งพี่น้องว่าแม่นซับเลยจ้ะตังบ่มีอยู่แล้ว ถึงแล้วพี่น้อง เลือกอยู่จ้ะฝนตก อยู่น้ำกัน ตัวแมงงามจ้ะนี่ จ้ะหูนี่บ่เลิกจ้ะพี่น้อง ตัวผูจ้ะตัวนี้ นี่จ้ะพี่น้องที่ซ่อนหน่อยฝนตกจ้ะเพิ่นออกขวด จ้าเอากระปูกันเลยจ้ะ ถึงแล้วหูแหลกซ่อนกันอยู่จ้ะพี่น้องหู ตัว แม่จ้ะ จ้ะพี่น้องถึงนี้แล้ว ตัวหูมันไกลๆกันหันนี่จ้ะ ตัวผู้จ้ะ ถึงแล้วจ้ะพี่น้องเลิกอยู่จ้ะ เฮ้ยตัวแม่สวยๆเลยจ้ะ นี่จ้ะหูนึงพี่น้อง มันสิเลือกบ่ ต้องคือสิหอด นี่สองหัวแล้วพี่น้องมัน ถึงเลยจ้ะพี่น้อง ไอ้เบิ่งตัวกระปูตัวนี้งามแฮงจ้ะ ตัวแม่สีกำกำงามๆเลยจ้ะ นี่จ้าพี่น้องฝนตกจะมีน้ำไม่ได้บวกก็จ้ะตกย่างหนักเลย ลูกจ้ะเป็นตาตัวงามแฮงพี่น้อง มันอยู่ใต้กอไผ่หากไผ่ คือสิถึงแล้วจ้า อืม บ่แม่นพี่น้องเพิ่นตัว ถึงแล้วจ้ะถึงแล้ว นี่จ้ะ สีคือแหลม่วงๆกำกำ เฮ้ย ตัวใหญ่ตัวงามให้พี่น้อง ตัวผู้จ้ะ เบื้องหลังเพิ่น ลุ้นกันจ้ะ ตัวผู้หรือตัวแม่ ใส่ละพี่น้องกระปู อ้า ท้องแก่แห้งจ้ะตัวนี้ ตัวเมียจ้ะ ลุ้นกันจ้ะตัวงามพี่เก่าบ่ เฮ้ยงามเก่าพี่น้อง ลุ้นจ้ะลุ้นจ้ะตัวอะไร ตัวแม่จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็งามคนละแบบจ้ะ เรื่องอะไรพี่น้อง ลุ้นกันอีกจ้ะ ลุ้นเด้อตัวผู้ตัวแม่ตัวใหญ่ อ๋อพี่น้อง ตัวแม่ใหญ่ๆเลยจ้ะตามมันดีขนาดเลย จ้ะตื้นๆพี่น้อง ตัวแม่คือเก่าจ้ะ จ้าพี่น้องมีหยังใส่เบิ่งจ้ะมัน ลูกกระปู โอ้ย เอาหยากแค่น้องมันนะ กบพี่น้อง อยู่ในหูกระปูจ้ะฝนตกเมื่อคืนนี่เพิ่นออกเนาะจ้ะเนาะ ไปปนใส่กันจ้ะเดี๋ยวสิจกกระปูมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้องมัน โอ้ย มีกบมีน้ำ เดี๋ยวนะจ้ะพี่น้อง ขี้ต้ม ตัวผู้สวยๆจ้ะ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว ตัวนี้มีน้ำเหมือนกันจ้ะแต่บ่มีกบ ตัวแม่จ้ะงามๆ ถึงแล้วเด้อพี่น้องมีจกมาให้เบิ่งจ้ะ กระปูเกียขี้ต้มอ่อมล่อมคนเกียขี้ต้มกันจ้ะ ตัวผู้ ถึงพี่น้องเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ ยกก่อนจ้ะ ตัวผู้จ้ะ ถึงเลยพี่น้องถึงแล้ว ตัวผู้จ้ะ โอ้ยพี่น้อง เฮ็ดหน่อยมือเจ้าของ ตัวกับแยงจ้ะตื่นๆ ตัวผู้จ้ะ ถึงแล้วจ้ะพี่น้องตัวนี้ ตัวแม่จ้ะ พี่น้องมีอีกด้วยจ้ะ อ่าจะเอาเห็นเบิ้ง มันคือตัวอะไร กบพี่น้อง กบอีกแล้วจ้าตัวที่สองนี่ จ้ะ จ้ะพี่น้องถึงแล้ว จ้าตัวผู้ ตัวแม่งามดีจ้ะ เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งสีเพิ่น นี่จ้ะ นี่จ้ะตัวงาม โอ้ย ตัวบักใหญ่พี่น้องปตะมันแฮะ ตัว แม่ <laughs> ตัวแม่จ้ะโอ้ย หาเรื่องให้หนีบมืออีกแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำอีดีจ้ะ นี่พี่น้องได้อีกแล้วจ้ะ กบจ้า
ตัวแบบใหญ่
ตัวงามแห้งจ้ะ ตัวสวยๆแล้วจ้า อ๋อพี่น้องพี่น้อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ้ยตัวแม่สีกำอีกแล้วจ้ะ ตัวแม่สวยๆอีกแล้วจ้า เบื้องหลังเพิ่นพี่น้อง ตัวมินิแต่ว่างามเลยจ้ะพี่น้อง ตัวกระปูพอดีเลยจ้ะ ตื่นๆจ้ะพี่น้อง ตัวผู้ ได้แจ้วจ้าได้แล้วตัวผู้ นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ยสีงามแฮง จ้ะพี่น้องตื่นๆตัวกระปูจ้ะ ตัวแม่จ้ะน่ารักน่ารัก ตัวแม่สวยๆอีกแล้วจ้ะ จ้ะ ตัวแม่ อยู่น้ำกันนี่จ้ะเพิ่นสอนกันอยู่สามหูสี่หูพี่น้อง ตัวแม่อีกแล้วจ้ะ จ้าหูที่สาม ตัวแม่คือกันบ่จ้ะพี่น้องรุ่นรุ่น ตัวแม่จ้า พี่น้องถึงแล้ว เฮ้ยตัวงามเนาะตัวแม่ น้องรุ่นรุ่นมีน้ำ โอ้ย พี่น้องมีอีกด้วยจ้ะเอากระปูก่อน ได้อีกแล้วจ้าพี่น้องกบ กบหน้าด้วยจ้ะนี่กบตามธรรมชาติ ตัวแม่จ้ะ จ้าตื่นๆ ตัวผู้จ้ะ จ้าพี่น้องสิขุดกระปู ขุดไปขุดมาพี่น้องเอ้ย สิให้เบิ่ง กบง่ายจ้ะ โอ้ย พี่น้อง สิให้เบิ่งความอลังการ
อุ้ย
โอ้ ย ใหญ่อีหลีจ้ะ ปา
อุ้ย
ด
เอาแทกกับมือเบิ่ง
พี่น้องเอ้ยสำฟ้ามือมันได้จ้ะคุณ
อุ้ย
คักคักอีหลีจ้ะกบตัวนี้ ตัวนี้เป็นกบง่ายเนาะจ้ะบ่แม่นกบในหู ตัวผู้จ้ะตัวนี้ ถึงแล้วจ้ะพี่น้องกระปู โอ้ยตัวผู้นี่จ้ะพี่น้องใส่เบิ่งหยอดกระปูของเฮามานี่ เครื่องคู่หน่อยเลยจ้ะพี่น้อง ในร้ายเลยจ้ะ ตัวผู้จ้ะ จ้ะพี่น้องซื้อมา อ่าตัวนี้ตัวเมียอ้าว หาเรื่องได้ให้กับปูนี่พี่น้อง จ้าพี่น้องหอแล้ว เฮ้ยตัวแมวงาม เตรียมหนีบได้พี่น้อง กาบน้อยๆสีตัวแม่จ้ะนี่แมนอีหลี ไอ้คนหูต่อไปอีกก่อนจ้ะ ทำพวกเนี้ย จ้ะจะเอามาให้เบิ่ง นี่แน่นแท้ ตัวผู้จ้ะ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว ตัวแม่จ้ะสีกำกำเลย ตัวแม่จ้า จ้ะพี่น้อง ตัวแม่ละจ้ะสวยๆ พี่น้อง ตื่นตื่นจ้ะ ดูลักษณะแล้วนะจะเป็นตัวแม่จ้ะ แม่อีหลีจ้ะ พี่น้อง โอ้ยนึกว่ามีกบมีหนาง ตัวแม่จ้ะ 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 ทำไมจ้ะพี่น้องตื่นตื่นตัวนี้ ตัวแม่เดี๋ยวจ้า นี่จ้ะบ่เลิกด้วยพี่น้องตัวนี้ ตัวแม่จ้ะ
อืมบ่ใหญ่
จ้ะพี่น้องตัวแม่ได้จ้ะนี่ แม่เบิ่งล่างเพิ่นก็หูแม่นลีจ้ะ พี่น้องสิให้เบิ่ง ออกก็ยากจ้ะ โอ้ยแม่กระปู งามอีหลี จ้ะพี่น้อง บ่เลิกจ้ะ โอ้ยสีกระปู โอ้ยตัวกระปูพี่น้อง ตัวใหญ่จ้ะตัวแม่อย่างดี อุ้ยตัวงามเลยพี่น้อง ตัวใหญ่จ้ะ อ้าตัวแม่ด้วยจ้ะนี่ ตัวสุดท้ายจะพาพี่พาน้องกลับบ้านนะจ้ะคำเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปสารนะจ้ะเนาะ จ้าสิพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปกันจ้ะ นี่ตัวนี้เป็นของชีวิตเฮ็ดนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้เราเดินทางกันสามคนจ้ะ มากับน้องเคยกับน้องสาวจ้ะน้องสาวเป็นมือกล่องทุกคน ก็นำกันนี่แหละจ้ะพี่น้องแต่ว่าคนละคู่เนาะจ้ะเนาะ กระปูก็ได้มีโตงามแม่งามจ้ะ เอาเบิ่งกบของเฮาจ้ะพี่น้อง อืมแนมบ่เห็น นี่ใส่เบิ่งจ้ะพี่น้อง กบใหญ่ของเฮา แต่ยอดกบของเฮาได้หาโต เฮ็ดไปเฮ็ดมาพี่น้องเสียตัวหนึ่งจ้ะมันเต้นออกคุบบ่ทัน เขาอุ้มให้ <laughs> เสียจ่อยจ้ะแต่ก็เหลือสี่โตจ้ะพี่น้องมันกบอยู่จ้ะมื้อนี้ กระปูกับมันจะมีตัวแม่ตัวงามตัวกำกำ อุ้ยอันสอนบ่พี่น้องคุณ ตัวกระปูงามอีหลีจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชีวิตเฮ็ดนำแน่จ้า กลับมาลุ้นอีกมือสองมือ ว่าสิ ว่าสิคืนผู้ให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าจ้ะ มืออื่นก็เป็นคือสิเป็นคลิปกับปูนี่แหละจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละจ้ะกลับบ้านก่อนจ้ะสวัสดีจ้า